สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องผลที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมค่ะ ผลที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้าง คือผลต่อคุณภาพชีวิต ผลต่อสิ่งแวดล้อมอื่น ผลต่อการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ ผลต่อการตั้งถิ่นฐานและการย้ายถิ่นฐาน ผลต่อคุณภาพชีวิต การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม ส่งผลทั้งในด้านบวกและด้านลบต่อคุณภาพชีวิตของคนในจังหวัด ด้านบวกทำให้สิ่งแวดล้อมมีความทันสมัยมากขึ้น มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบถ้วนทั้งถนนหนทาง และระบบสาธารณูปโภคต่างๆ ทำให้คนในจังหวัดได้รับความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิต ด้านลบ ส่งผลให้เกิดมลพิษในสิ่งแวดล้อม เช่น น้ำเน่าเสีย ดินเสื่อมโทรม อากาศเสีย ทำให้เกิดความรำคาญจากกลิ่นที่รบกวน ไม่สามารถใช้สิ่งแวดล้อมให้เป็นประโยชน์ได้อย่างเต็มที่และเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ผลต่อสิ่งแวดล้อมอื่นๆ เมื่อสิ่งแวดล้อมในจังหวัดมีการเปลี่ยนแปลงไป สิ่งแวดล้อมอื่นๆที่เป็นอยู่ในรอบก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงและเกิดปัญหาตามไปด้วย ด้านบวก เช่น การสร้างเขื่อนทำให้เกิดแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ขึ้นใหม่ และเป็นแหล่งทำประมงที่สำคัญของคนในพื้นที่ได้ ด้านลบ เช่น การสร้างโรงงานอุตสาหกรรมจะทำให้มีการปล่อยน้ำเสียสู่แม่น้ำ ทำให้น้ำในแม่น้ำเน่าเสีย ปลาในแม่น้ำตาย น้ำเสียที่ซึมเข้าไปในดินทำให้ดินปนเปื้อนสารพิษ คนที่ใช้น้ำในแม่น้ำได้รับผลกระทบต่อร่างกาย เกิดอาการเจ็บป่วย ดินที่มีมลพิษทำให้การเพาะปลูกไม่ได้ผลดี ผลต่อการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ ด้านบวกทำให้เศรษฐกิจเกิดความเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง เช่น การตัดถนนเข้าไปยังพื้นที่แหล่งวัตถุดิบที่สำคัญ ส่งผลให้มีวัตถุดิบในการผลิตมากขึ้น การตัดถนนเข้าไปยังพื้นที่ที่สวยงาม ส่งผลให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวที่มีรายได้ให้แก่คนในจังหวัดและประเทศมากขึ้น ด้านลบทำให้สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมและไม่สามารถนำมาใช้ได้อย่างเต็มที่ ส่งผลต่อรายได้ของคนในจังหวัด ผลต่อการตั้งถิ่นฐานและการย้ายถิ่นฐาน การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมทำให้เกิดการเข้ามาตั้งถิ่นฐานและย้ายถิ่นฐานออก ถ้าสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปแล้วเกิดความทันสมัยมากขึ้น มีเทคโนโลยีที่ดีขึ้น อำนวยความสะดวกมากขึ้น คนที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานเพิ่มขึ้น เช่น ความเจริญก้าวหน้าทางสังคม เศรษฐกิจ และเทคโนโลยี ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ทำให้คนต่างจังหวัดต่างๆเข้ามาตั้งถิ่นฐาน เพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่า ผลต่อการตั้งถิ่นฐานและการย้ายถิ่นฐาน ขณะเดียวกันสิ่งแวดล้อมที่เสื่อมโทรมทำให้คนย้ายถิ่นไปอยู่ที่อื่น อย่างเช่น คนจากจังหวัดต่างๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยมีการย้ายถิ่นเข้ามาอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆในภาคกลางเป็นจำนวนมาก เนื่องจากที่อยู่เดิมมีสภาพสิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรม เกิดความแห้งแล้งในหลายพื้นที่ ป่าไม้ถูกทำลาย ขาดแคลนน้ำและเกิดดินเสื่อมสภาพ ทำให้เพาะปลูกพืชไม่ได้ผลดี ขาดแคลนรายได้ จึงต้องเข้ามาอาศัยในเขตเมืองเพื่อหารายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เรามาสรุปความรู้ที่ได้กันนะคะ การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมส่งผลต่อคนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดนั้นๆ โดยส่งผลในด้านต่างๆ ได้แก่คุณภาพชีวิต สิ่งแวดล้อมอื่นๆ การพัฒนาด้านเศรษฐกิจ การตั้งถิ่นฐาน และการย้ายถิ่นฐาน ทั้งในด้านบวกและด้านลบ